สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเริ่มต้นกันในม .6 นะครับนะหลายๆคนที่เรียนกับครูโน้ตมาตั้งแต่ม .สี่ นะครับนะม .ห้า ครูโน้ตอัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือม .หก นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะครับก็รบกวนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ครูลงนะครับสำหรับม .หก ก็บอกกันไว้เลยว่า หลังจากอัดของม .หก ทั้งหมดจบนะครับ เดี๋ยวมีแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมสอบเข้านะ เพราะฉะนั้นกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปครูเนาะนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาขึ้นม .หก นะครับในบทแรกนะครับในบทแรกซึ่งบทแรกของเราที่จะเรียนในม .หก ก็คือบทที่ สิบห้า นะครับเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กแล้วก็ไฟฟ้านั่นเองนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายของคำว่าแม่เหล็กกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับแม่เหล็กคืออะไรครับเขาบอกว่าแม่เหล็กก็คือวัตถุที่สามารถดึงดูดครับกับสารแม่เหล็กได้นะครับอ่ะคุณต้องเขียนให้ละกันนะครับ เปลี่ยนสีหน่อย อ่ะเอาสีนี้ละกันนะจะเป็นวัตถุหรือว่าวัสดุก็ได้ครับที่สามารถ นะที่สามารถ ดึงดูด กับสารแม่เหล็กได้อ่า นะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กก็คือจะสามารถดูดพวกที่เป็นโลหะต่างๆเนี่ยสามารถดูดได้นะครับวัตถุที่สามารถพวกดูดพวกโลหะต่างๆได้เนี่ยนะครับวัตถุนั้นเราก็เลยเรียกว่าแม่เหล็กนะครับในรายละเอียดข้างในว่ามันมีไดโพอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องไปเรียนต่อในระดับมหาลัยเนาะนะครับรายละเอียดมันก็จะมีลึกลงไปกว่านี้ด้วยนะครับอ่ะอันที่สองครับคำที่เราจะต้องรู้จักคำที่สองครับเราเรียกมันว่าเส้นแรงแม่เหล็ก นะครับเส้นแรงแม่เหล็กนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเส้นที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือสมมุติขึ้นมานั่นเองนะครับจริงๆเรามองไม่เห็นหรอกเนาะนะครับเราก็สมมุติขึ้นมาถามว่ามีจริงไหมจริงๆก็ก็มีจริงนะครับไอ้เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์กำหนดขึ้นมาครับโดยใช้ลักษณะของการเป็นลูกศรแทนนะครับโดยเขาบอกว่าเส้นแรงแม่เหล็กนะครับมันจะพุ่งจาก ผิดผิดตัวนะครับพุ่งจาก ขั้วเหนือครับ ขั้วเหนือ นะ ไป หา ขั้วใต้ นะครับเสมอ นะเส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะวิ่งออกจากขั้วเหนือครับเข้าไปหาขั้วใต้นะครับถ้าขั้วเหนือในแม่เหล็กเนี่ยนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N นะครับ North นั่นเองนะครับขั้วใต้เราจะใช้เป็นตัว S ครับ South นะครับเห็นไหมเส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะวิ่งออกจากบริเวณขั้วเหนือครับก็คือตรงนี้นะครับวิ่งไปหาขั้วใต้ นะครับโดยมีทิศจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เสมอนะเส้นแรงแม่เหล็กโอ้โหเส้นแรงแม่เหล็กนั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่เส้นเดียวมันมีเยอะเลย นะครับเห็นไหมทางขั้วเหนือเนี่ยก็จะพุ่งออกไปครับนะ เราต้องแยกออกจากกันระหว่างแม่เหล็กกับไฟฟ้านะครับอันนี้ในในเรื่องแม่เหล็กเราก็จะต้องไปพิจารณาเฉพาะแม่เหล็กก่อนนะครับนะในเรื่องไฟฟ้ามันจะต่างจากนี้นะครับอ่ะส่วนขั้วใต้ก็จะพุ่งเข้ามานะครับนะเส้นแรงแม่เหล็กจะพุ่งเข้ามาแต่ถ้าเราสังเกตในรูปที่ครูโน้ตเอาให้มาดูตรงนี้ครับนะเราจะพบว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นมันจะไม่ตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเส้นแรงแม่เหล็กครับเขาบอกว่าเส้นแรงแม่เหล็กห้ามตัดกันครับ นะห้ามตัดกัน นะเดี๋ยวได้ที่โรงเรียนเราก็จะได้ทดลองเกี่ยวกับเรื่องของดูว่าเส้นแรงแม่เหล็กมันหน้าตาเป็นไงโดยการโรยผงตะไบครับลงไปที่บริเวณขั้วแม่เหล็กเนาะนะครับก็รอบๆขั้วแม่เหล็กเราก็จะเห็นเส้นนะครับเส้นแรงแม่เหล็กพวกนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันถัดไปที่เราต้องรู้จักครับคำว่าสนามแม่เหล็กนะครับหรือว่า magnetic field นะครับสนามแม่เหล็กคืออะไรนะครับถ้าถ้าพูดไปถึงสนามเนี่ยสนามฟุตบอลก็เป็นบริเวณที่เราเอาไว้เล่นฟุตบอลเนาะนะครับสนามวอลเลย์บอลก็เอาเป็นบริเวณที่เอาไว้เล่นวอลเลย์บอลนะครับเหมือนกันสนามแม่เหล็กนั้นไม่ใช่บริเวณที่เอาไว้เล่นแม่เหล็กอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับสนามแม่เหล็ก นั้นก็คือนะครับบริเวณครับนะบริเวณ ที่อำนาจ แม่เหล็กครับ ส่งไปถึง อ่าเพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่มีเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยวิ่งไปถึงบริเวณนั้นเราเรียกว่ามันยังอยู่ในสนามแม่เหล็กนั่นเองโอเคปะนะครับอ่ะถัดไปครับไปดูกันต่อนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสารแม่เหล็กนะครับสารแม่เหล็กนั้นก็จะมีหลายตัวนะครับครูโน้ตขอขยายนิดหนึ่งนะครับอ่ะเห็นชัดไหม นะครับอ่ะเห็นไม่ชัดก็ซูมๆมาหน่อยแล้วกันนะครับตัวหนังสืออาจจะเล็กสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะสารแม่เหล็กนั้นคืออะไรเขาบอกว่ามันก็คือสารที่ออกแรงดึงดูดหรือผลักกับแม่เหล็กได้นะครับในสารแม่เหล็กนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชนิดครับนะอันแรกเราเรียกว่า ferromagnetic substance ferromagnetic นั้นจะเป็นสารแม่เหล็กที่ดูดกับแม่เหล็กเนี่ยอย่างรุนแรงเลย นะครับสารพวกนี้ก็คือจะดูดกับแม่เหล็กเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับติดแน่นมากนะครับออกแรงมีมีแรงแม่เหล็กนั้นค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับพวกนี้ถ้าเป็นพวกโลหะก็ได้แก่พวกเหล็กนิกเกิลโคบอลต์พวกนี้นะครับสารพวกนี้จะเป็นพวกที่เป็น ferromagnetic นะครับนะอันที่สองเป็นที่เราเรียกว่า ferrimagnetic substance นะครับ ferrimagnetic substance นั้นเป็นสารแม่เหล็กชนิดอ่อน นะครับ อันนี้จะเกิดในพวกโลหะพวกแมงกานีสนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ประมาณพวกนี้นะครับ โอเคเนาะ ถัดมาครับเราเรียกว่าสารไดแมกเนติกนะครับ ในตัวของสารไดแมกเนติกตัวนี้จะเป็นสารที่ผลักกับแม่เหล็กครับนะ สารที่ผลักกับแม่เหล็กตัวนี้ก็จะเป็นพวกฟอสฟอรัสบิสมัทแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือประเภทของสารแม่เหล็กที่เราต้องรู้จักนะครับ อันถัดมาครับสมบัติของแม่เหล็กอันนี้โหเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วครูโน้ตว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติของแม่เหล็ก สมบัติของแม่เหล็กที่เราจะต้องรู้นะครับ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ แม่เหล็กสามารถดึงดูดโลหะบางชนิดได้นะครับนะบางชนิดจะสามารถเอาแม่เหล็กไปปุ๊บจ่อปุ๊บติดปั๊บเหรอนะครับอ่ะอันที่สองแม่เหล็กจะต้องประกอบด้วยสองขั้วด้วยกัน อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือขั้วเหนือตัว N นะครับ แล้วก็ขั้วใต้ตัว S นะแม่เหล็กจะต้องมีสองขั้วเสมอ อันถัดไปครับ ถ้าเราเอาแม่เหล็กนะ เอามาแขวนไว้ด้วยเชือกแบบนี้นะครับ เอามาแขวนไว้ด้วยเชือกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเอาแม่เหล็กมาแขวนไว้ด้วยเชือกครับ มันจะเกิดการวางตัวในแนวราบ หลังจากที่มันหยุดนิ่งครับ ปล่อยให้มันหยุดนิ่งนะ มันจะเกิดการชี้ครับ โดยที่มันจะวางตัวในแนวทิศเหนือและใต้เสมอนะครับนะเดี๋ยวครูโน้ตมาบอกอีกทีว่า เอ้ย แล้วไอ้ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีทิศไปด้านไหน โอเคไหมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแท่งแม่เหล็กมานะนะครับ แล้วห้อยไปด้วยเชือก แท่งแม่เหล็กจะต้องวางตัวในแนวเหนือใต้เสมอนะชี้ไปในแนวเหนือใต้เสมอนั่นเองนะครับอ่ะคำถัดมาที่เราจะต้องรู้จักเพิ่มเติมอีกหนึ่งคำนะครับ อันนี้เคยเจอมาแล้วเนาะคำว่าจุดสะเทิน จุดสะเทินเป็นจุดที่มีสนามแม่เหล็กเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ในรูปที่ครูโน้ตเอามาให้เนี่ยมันนอกจากจะสามารถอธิบายการดูดกันและผลักกัน อันนี้ครูโน้ตไม่ต้องสอนเนาะว่าขั้วเหนือกับขั้วใต้นะครับ มันจะต้องดูดกันนะครับ ถ้าเป็นขั้วเหนือกับขั้วเหนือจะต้องผลักกันนะครับ อันนี้มันอธิบายด้วยคำที่บอกว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นห้ามตัดกันครับ เส้นแรงแม่เหล็กครับห้ามตัดกัน ในกรณีที่เส้นแรงแม่เหล็กนั้นห้ามตัดกัน สังเกตนะครับ ถ้าเราขยับขั้วเหนือกับขั้วใต้เนี่ยมาใกล้กัน สังเกตว่าเส้นแรงแม่เหล็กครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้ เฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟอ่ะขออนุญาตขยายรูปเนาะนะครับ จะได้ใหญ่นิดนึงนะครับอ่ะเส้นแรงแม่เหล็กก็จะวิ่งแบบนี้ปั๊บปั๊บเข้าไปแบบนี้ สังเกตไม่ว่าเราจะขยับมาใกล้เท่าไหร่ เส้นแรงแม่เหล็กก็จะไม่ตัดกันนะครับ อันนี้แหละมันทำให้ขั้วเหนือกับขั้วใต้เนี่ยมันดูดกันได้นะถ้าเราพิจารณาในทางกลับกัน เอาขั้วเหนือมาไว้กับขั้วเหนือ ถ้าเราจำได้เส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะมีผู้ทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือไปนะครับ พุ่งออกจากขั้วเหนือไปแบบนี้ สังเกตครับถ้าเราขยับไอ้สองแท่งนี้เข้ามาใกล้กันมากขึ้น เราจะพบว่าไอ้สองเส้นนี้จะเริ่มตัดกันครับแต่ตามหลักการเขาบอกว่าเส้นแรงแม่เหล็กห้ามตัดกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราผลักมันมาใกล้กันมันจะไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ เพราะว่ามันจะต้องออกแรงผลักกันครับเสมอ นะห้ามให้เส้นแรงแม่เหล็กตัดกันนั่นเองโอเคป่ะนะครับอ่ะนะครับอีกหนึ่งอันที่เราจะต้องรู้จักก็คือคำว่าจุดสะเทินนั่นแหละก็อย่างที่บอกครับบริเวณตรงนี้มันจะเกิดการที่สนามแม่เหล็กนั้นส่งไปไม่ถึงไอ้จุดตรงนี้แหละครับนะอันนี้สนามแม่เหล็ก นะครับ ไม่มีนะครับหรือว่ามันเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับพอสนามแม่เหล็กมันเท่ากับศูนย์ครับบริเวณตรงนี้จะไม่มีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเราเรียกจุดตรงนี้แหละครับว่าจุดสะเทินครับ นะเป็นจุดสะเทิน โอเคนะครับอ่ะอันนี้ครูโน้ตก็เลยเอามาให้ดูนะครับเกี่ยวกับรูปของการผลักกันดูดกันครับของแม่เหล็กใช่ไหมถ้ามาวางเนี้ยมันจะเกิดจุดสะเทินขึ้นครับเพราะว่ามันป้องกันการที่เส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะตัดกัน นะครับก็คือไม่สามารถเอามาวางติดกันได้ถ้าวางในแนวเดียวกัน แต่ถ้าในทางกลับกันครับเห็นไหมเอาขั้วเหนือ กับขั้วใต้เนี่ยมาวางแบบนี้ครับมันจะสามารถขยับเข้ามาหากันได้ นะครับขยับเข้ามาหากันได้เพราะว่ามันสามารถดูดกันได้นั่นเองโอเคนะครับ อันถัดไปครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกนะครับเราทราบอยู่แล้วครับว่าโลกเรานั้นมีสนามแม่เหล็กโดยสนามแม่เหล็กนั้นมันจะวางตัวนะครับเหมือนกับมีแท่งแม่เหล็กอยู่กลางโลกอะเนาะจริงๆมันไม่ได้ตรงเป๊ะนะมันเอียงนิดหน่อยนะครับคุณโน้ตซูมรูปนี้ให้ดูนะครับเขาบอกว่าในบริเวณตรงนี้ครับเราเรียกว่าขั้วโลกเหนือ นะครับขั้วโลกเหนือ นะบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าขั้วโลกใต้ ในบริเวณขั้วโลกเหนือมันจะมีสนามแม่เหล็กตรงนี้เป็นขั้วใต้ครับ ตัว S ครับอ่าขั้วโลกเหนือมีสนามแม่เหล็กนะครับ มีสนามแม่เหล็ก นะมันจะต้องเป็นขั้วใต้ครับ ส่วนขั้วโลกใต้ดันจะมีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือครับ สนามแม่เหล็ก นะครับ นะอันนี้หดนิดนึง สนามแม่เหล็กนะครับเป็นขั้วเหนือครับ อ่าโอเคเพราะฉะนั้น อันนี้มันก็อาจจะทำให้เราสับสนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จำไว้แล้วกันว่าสนามแม่เหล็กโลกนั้นจะสลับกันขั้วโลกเหนือจะมีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ส่วนขั้วโลกใต้จะมีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือดังนั้นเส้นแรงของแม่เหล็กนั้นจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วโลกใต้เนาะไปหาขั้วโลกเหนือเสมอครับนะเส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศจากขั้วโลกใต้ไปหาขั้วโลกเหนือเสมอนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับขออนุญาตพลิกไปอีกหน้าหนึ่งดูว่ามีไหมอ่ะไม่มีนะครับมันไปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเข็มทิศ อ่า นะครับเข็มทิศถูกไหมเข็มทิศนั้นจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เราน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วนะครับในตัวของเข็มทิศเนาะนะครับก็จะมีเป็นคล้ายๆกับรูปข้าวหลามตัดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนด้านบนเนี่ยทาสีเป็นสีแดงๆอยู่ นะครับในบริเวณที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับไอเนี้ยมันก็คือแท่งแม่เหล็กแท่งหนึ่งนะครับโดยสีแดงเนี่ยเป็นขั้วเหนือนะครับแล้วอันเนี้ยเป็นขั้วใต้ นะครับเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือทำไมถึงชี้ไปทางทิศเหนือนะครับสมมุติว่า อันนี้คือโลกของเราชุบนะครับเมื่อกี้จำได้ไหม ขั้วโลกเหนือมีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ส่วนขั้วโลกใต้มีสนามแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือดังนั้นถ้าครูโน้ตเอาเข็มทิศมาวางไว้บนโลกครับ นะอันเนี้ย เมื่อกี้ครูโน้ตบอกว่าเป็นขั้วเหนือเนาะส่วนอีกอันหนึ่งเป็นขั้วใต้ ขั้วตะขั้วเหนือมันก็เลยไปดูดกับใต้ไง ฮะฮะทำให้เข็มทิศนั้นจะต้องชี้ครับไปหาขั้วโลกเหนือเสมอ นะทำให้เข็มทิศของเราต้องชี้ไปที่ขั้วโลกเหนือเสมอนะครับนอกจากนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเรามีแท่งแม่เหล็กมาหนึ่งอันนะครับสมมุติเหมือนเมื่อกี้เนาะอันนี้เป็นขั้วใต้อันนี้เป็นขั้วเหนือเนาะนะครับครูเอาเข็มทิศมาวางเนี่ยนะครับเข็มทิศนั้นจะมี ทิศชี้ไปตามเส้นแรงแม่เหล็กครับนะเข็มทิศ จะชี้ ไปตาม เส้นแรงแม่เหล็กครับ เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าครูเอาเข็มทิศมาเรียงตรงนี้นะ มาเรียงแบบนี้เลยนะนะครับมองเห็นไหมคุณโนตหดหน่อยหดหน่อยหดหน่อยนะชอบพูดไปแล้วก็ลืมหดให้นะครับนักเรียนก็จะงงว่าเอ้ยครูโนตพูดอะไรของครูโนตเนี่ยนะครับอ่ะโอเคนะครับถ้าสมมุติว่าครูเอาเข็มทิศมาเรียงเข็มทิศมันจะชี้แบบนี้ครับ อ่าวิ่งไปตามเส้นแรงแม่เหล็กครับนี่ นะเดี๋ยวได้ทดลองในในห้องเรียนแต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์ก็แน่นอนครับว่าไม่น่าจะได้ทดลองนะครูโนตก็เลยขออนุญาตอธิบายเพราะฉะนั้นเข็มทิศมันก็จะชี้ไปครับนี่ตามเส้นนี้เลยเส้นแรงแม่เหล็กที่วิ่งจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เสมอนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของเข็มทิศที่เราจะต้องรู้จักกันนั่นเองโอเคนะอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับครูคิดว่าพวกเราน่าจะได้ นะครับอ่ะไปสู่เนื้อหาของการคำนวณกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กนี่แหละนะครับคำที่เราจะต้องรู้จักถัดมานะครับคำนี้เราเรียกมันว่าความหนาแน่นของฟลักซ์แม่เหล็ก นะครับหรือเราจะเรียกว่าขนาดของสนามแม่เหล็กนั่นเองต่อไปนี้ครูโน้ตจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว B นะครับสนามขนาดของสนามแม่เหล็กหนังสือบางเล่มอาจจะใช้คำว่าความเข้ม นะครับแม่เหล็กก็ได้นะครับตัวนั้นก็คือสนามแม่เหล็กเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงสนามแม่เหล็กพิจารณายังไงเขาบอกว่าให้ดูจากปริมาณครับ ของเส้นแรงแม่เหล็กที่ตกตั้งฉากต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ หมายความว่าถ้าบริเวณเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมีเส้นแรงแม่เหล็กตกกระทบต่อพื้นที่เนี่ยเยอะ นะครับแสดงว่ามีสนามแม่เหล็กรุนแรง นะครับถ้าคุณโน้ตไปพิจารณาจากแท่งแม่เหล็กเนี่ยนะครับแท่งแม่เหล็กถูกไหมขั้วเหนือกับขั้วใต้เส้นแรงแม่เหล็กวิ่งยังไงครับ อ่าจำได้ไหมเส้นแรงแม่เหล็กจะวิ่งจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เสมอแบบนี้ นะครับนะวิ่งจากหาขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เสมอ อ่า อันนี้ก็จะพุ่งออกไปนะครับอันนี้ก็จะพุ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ลบลบหัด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 เลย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 อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ยมาวางเพื่อจะรับเส้นแรงแม่เหล็กสังเกตถ้าคุณโน้ตวางตรงนี้เนี่ยมันจะผ่านแค่สองเส้น แต่ถ้าเรามาบริเวณตรงขั้วของมันโหผ่านต้องหลายเส้นครับ หมายความว่าตรงนี้มันจะมีสนามแม่เหล็กเข้มข้นกว่านั่นเองนะครับบริเวณที่มีเส้นแรงผ่านเยอะสนามแม่เหล็กก็จะมีความเข้มข้นบริเวณที่มีเส้นแรงผ่านน้อยก็สนามแม่เหล็กก็จะอ่อนนั่นเองนะครับส่วนของสนามแม่เหล็กที่เราจะหาก็ B หารหาจากตัวนี้ครับสัญลักษณ์คล้ายๆเซตว่างตัวนี้เราเรียกมันว่าฟลักซ์แม่เหล็กครับ อ่าเรียกว่าฟลักซ์แม่เหล็กนะครับหน่วยเป็น ดับเบิลยู บี ครับ เวเบอร์นะครับ ดับเบิลยู บี Weber นะเพราะฉะนั้นถ้าเส้นแรงแม่เหล็กตกตั้งฉากกับพื้นที่ที่เราสนใจนะครับสนามแม่เหล็กจะสามารถหาได้มาจากสูตรนี้เลยครับก็คือ B นะครับมีค่าเท่ากับฟลักซ์ส่วนด้วย A แต่ถ้าสมมุติว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นเราตกกระทบแบบเฉียงเฉียงกับพื้นที่ครับ นะแบบนี้เนาะเราจะต้องไปวัดมุมตรงนี้มาระหว่างเส้นแรงแม่เหล็กกับพื้นที่ นะครับมันจะได้สูตรว่า B sin เซตาเท่ากับ ฟลักซ์หารด้วย A นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถมีมีเครื่องที่วัดความเข้มของสนามแม่เหล็กเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็เลยทำให้เราสามารถย้อนกลับไปหาได้ว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นมีเยอะหรือน้อยเพราะอย่างที่บอกว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกตอนนี้แต่เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดครูโน้ตต้องการจะหาฟลักซ์แม่เหล็กก็สามารถหามาจากสูตรนี้ครับย้ายนี้ขึ้นไปนะก็เป็น เอ บี นะครับ sin เซตา นะครับ โดยที่เซตาก็คือมุมระหว่างสนามแม่เหล็กหรือว่าเส้นแรงแม่เหล็กครับกับพื้นที่รองรับคือตัว A นะครับ ดังนั้นตัว A ก็คือพื้นที่รองรับครับ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เอ่อขอโทษครับ ตารางเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็ B เป็นสนามแม่เหล็ก มีหน่วยเป็นเวเบอร์ต่อเมตร หรือว่าใช้คำว่าเทสลาก็ได้นะครับ ย่อด้วยตัว T นะครับ เทสลาย่อด้วยตัว T เวเบอร์ย่อด้วย ดับเบิลยู บี นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการหาฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ แล้วก็สนามแม่เหล็กนั่นเอง โอเคไหมนะครับ อ่ะ คราวนี้ก็มีโจทย์ให้เราลองทำเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการวาดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ อ่ะ เนี่ยรูปแรกเนี่ยขั้วเหนือกับขั้วใต้วางงี้เส้นแรงแม่เหล็กวิ่งยังไงครับ อ่า เก่งมากนะครับ เส้นแรงแม่เหล็กจะวิ่งจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้เสมอนะครับ ก็วาดแบบนี้นะครับ ก็วาดก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝึกวาดไปเราจะได้รู้ว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะมีทิศไปด้านไหน เหนือก็จะพุ่งออกนะครับ ส่วนใต้ก็จะพุ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะ ถัดมาครับ ถ้าเป็นสองอันล่ะนะครับ สองอันเนี่ย โอ้ อันนี้ก็ขั้วเหนือวิ่งไปหาขั้วใต้ก็วิ่งแบบนี้เนาะ อันนี้ก็วิ่งแบบนี้ อ่า นะครับ วิ่งออกจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ด้านนี้ก็จะย้อนมาด้านนี้ โอเคนะครับ คุณโน้ตวาดให้ดูคร่าวๆเนาะ อยากดูรูปสวยๆก็ ก็ไปดูในเว็บไซต์นะครับ ต่างๆเนี่ยรูปเขาก็จะค่อนข้างสวยนิดนึงนะครับ อันนี้คุณโน้ตวาดให้ดูคร่าวๆ อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็ก จะวาดเยอะกว่านี้ก็ได้นะ นะครับ อ่า โอเค อืม เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม ให้ลองไปวาดเอง ถ้าเกิดครูโน้ตเอาแม่เหล็กนั้นมาวางขวางกันไว้แบบนี้ล่ะนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลองไปทำเองนะ นะครับ ลองทำเองนะ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน เพื่อ เอ่อ จริงๆ ม.หก ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้มีคะแนนอะไรจากครูแล้วเนาะนะครับ ถ้าใครที่นั่งเรียนอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตอบลงมาเล่นๆ เพื่อเป็นการพักผ่อนคลายความเครียดแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ ครูอยากรู้จักคนนี้ครับ โดยปกติเนี่ยหน่วยทางฟิสิกส์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางนั้นแหละนะครับ ครูถามว่าเทสลาตัวเนี้ยนะครับ ลองไปหาดูเนาะ คือใครครับ อ่า คือใครครับ เขาทำอะไรบ้างนะครับ เขาทำอะไรบ้าง ทำไมเขาถึงได้ชื่อหน่วยของสนามแม่เหล็กเป็นชื่อของเขานะครับ ฟิสิกส์ challenge นะครับวันนี้นะครับ อ่ะ อย่าลืมทำนะนะครับ ตอบลงมาใต้คลิปนี้นะ โรงเรียนอื่นทำได้เลยนะครับ ก็ตอบลงมาเล่นๆนะครับ ตอบลงมาเล่นๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ชื่อใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอยากให้ร่วมสนุกกันไปด้วยนะครับ ตอบในคลิปครูโน้ตมาด้วย แล้วก็จะเป็นความรู้ให้กับคนที่เขาเข้ามาอ่านด้วยนั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ ถัดไป นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณถูกไหมสูตรเกี่ยวกับการคำนวณเนี่ยนะครับก็คือสูตรของฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยหาได้จากสูตรก็คือ เอ บี sin เซตา นะครับ อันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ ถ้าในกรณีที่ A มันตั้งฉากกับ B เนี่ยฟลักซ์แม่เหล็กนั้นจะได้มาจาก A คูณ B เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ลองดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนะครับอ่ะมาดูกันครับในโจทย์ข้อที่สองนะครับ ในโจทย์ข้อที่สองเขาบอกว่าขดลวดพื้นที่หน้าตัดนะครับ พื้นที่หน้าตัดก็แน่นอนนะครับ คุณน้องขอขยายนิดหนึ่งนะครับอ่ะจะได้เห็นชัดเนาะ นะครับ อ่ะตัว A นะครับ พื้นที่หน้าตัดก็จะมีค่าเท่ากับ สิบคูณสิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ เมตรกำลังสองนะครับ อันนี้เนาะนะครับ ถ้าตัวเล็กไปนะครับ ดูมองไม่ค่อยเห็นยังไงก็ทักทักลงมาในแชทนะครับ เขียนลงมาในแชทก็ได้ เอ้ย เขียนลงมาใต้ลิงก์ก็ได้ว่าตัวหนังสือคุณโน้ตเล็กไปนะครับ เพิ่มขนาดหน่อยได้ไหมโอเคนะครับนะครับ พอดีว่าตัวหนังสืออ่าชีตคุณโน้ตมันจะอาจจะตัวเล็กไปสักนิดหนึ่ง นะครับ เขาบอกว่าวางอยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ สิบ เทสลาครับนะครับ ก็เป็นตัว B ครับ มีค่าเท่ากับ สิบ เทสลา นะครับ แบบนี้เนาะ จงหาฟลักซ์แม่เหล็กครับ เมื่อแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนั้น ระนาบของขดลวดนั้นทำมุม เก้าสิบ องศากับสนามแม่เหล็กนะครับ แสดงว่าขดลวดที่เราลงมาเนี่ย เอาลงมาเนี่ย อาจจะขดลวดเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ มันลงมาแบบตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กแบบนี้ ระนาบมันตั้งฉากกัน แสดงว่าเซตานั้นจะเท่ากับ เก้าสิบ องศา นะครับ โจทย์ต้องการหาฟลักซ์แม่เหล็กครับ ฟลักซ์แม่เหล็กก็คือตัว อ่า ตัวนี้นะครับ คุณเรียกว่าฟลักซ์แล้วกันนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าตัวฟรีหรือว่าตัวฟลายก็ได้นะครับ ก็หาได้จาก A คูณ B เลยเนาะ ตั้งฉากกันนะครับ A ก็จะมีค่าอยู่ที่ สิบคูณสิบกำลังลบสี่นะครับ คูณ B ก็เป็น สิบ นะครับ นะ ไม่ต้องมีมุมเซตาเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กในข้อนี้นั้นก็จะได้คำตอบเท่ากับนะหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง หน่วยก็จะเป็น ดับเบิลยู บี ครับ หรือว่า เวเบอร์ นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่า อันนี้คิดว่าพวกเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ คิดว่าพวกเราก็คงจะทำได้ ครูโน้ตคงไม่ได้ทำให้หมดทุกข้อนะครับ คงจะทำให้แค่บางข้อเท่านั้น นะครับ โอเคเนาะ เราจะได้ไปฝึกทำกันเองด้วย ถ้าอันไหนอยากให้เฉลยเพิ่มเติมก็ ก็ ก็ทักลงมาใน ในเพจครูโน้ตวยี่สิบเอ็ดก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะสร้างให้ครับ เป็นเพจฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะครับ ก็เพื่อเอาไว้ในการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ฟิสิกส์ต่างๆนั่นเองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะ ครูไม่ทำการบ้านให้นะครับ ครูไม่ทำการบ้านให้ แต่แนะนำให้ได้นะครับ อ่ะ ถัดไปครับ จากข้อที่ผ่านมาครับ แต่เขาบอกว่าขดลวดเนี่ยทำระนาบ สามสิบ องศา เพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กก็จะมีค่าเท่ากับ เอ บี ครับ แล้วก็ไซน์สามสิบ องศา นะครับ A ก็เป็น สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ คูณ B ก็คือ สิบ คูณไซน์ก็ หนึ่งส่วนสอง นะครับ เพราะฉะนั้นคุณโอก็ตัดชึบชึบตรงนี้ได้ห้านะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของฟลักซ์แม่เหล็กในข้อนี้ก็เลยจะมีค่าอยู่เท่ากับ ห้าคูณสิบยกกำลังลบสามเวเบอร์นั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้ก็ก็คิดเลขปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ สุดท้ายข้อถัดมาครับ เออขอโทษครับ ยังไม่สุดท้ายเนาะ เดี๋ยวจะมีอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ อ่า เราจะได้จบเรื่องนี้ไปเลย เดี๋ยวพอมาคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเรื่องใหม่กันนะครับ เขาบอกว่าจากข้อที่ผ่านมาครับ ฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวด แต่ว่าขดลวดนั้นทำมุมศูนย์องศากับสนามแม่เหล็ก แสดงว่าตัวเซตานั้นจะมีค่าเท่ากับศูนย์องศา สูตรก็มาเลยครับ ฟลักซ์จะมีค่าเท่ากับ เอ บี นะ แล้วก็คูณด้วยไซน์ศูนย์องศา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ครับ ตอบได้เลยครับว่าฟลักซ์แม่เหล็กในข้อนี้จะมีค่าเป็นศูนย์เวเบอร์ พูดง่ายๆก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีระนาบของขดลวดเป็นแบบนี้ แล้วเส้นแรงแม่เหล็กนั้นวิ่งแบบนี้ครับ ก็คือวิ่งแล้วมันไม่ตัดกับพื้นที่เลยนะครับ ก็แน่นอนครับแบบนี้ก็จะไม่มีสนามแม่เหล็ก เอ้ยขอโทษครับ ไม่มีฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเอง